โชว์ดีโชว์ดีแข่งหน้าอกนี่โอ้ยคุณเอ้ย แข่งหน้าอก
แล้วนี่ค่ะรอช่อง3กันค่ะ
อะไรนะคะ
อยากให้ทุกคนมาสัมภาษณ์แบบณเดชน์
ค่ะเอาเลยเนาะ
ณเดชน์มันไม่ตรงนี้
ทำไม
ไม่ถ้าตรงนี้มันร้อนมากพี่ว่าถอดพี่ก็ไม่ติดพี่
จริงหรือเปล่า
พี่ว่า ณเดชน์มันเร็วดี
ค่ะ
อ่ะพูดถึงโชว์ half time เมื่อกี้หน่อยค่ะ
โชว์ก็เป็นโชว์แบบ
ข้างรัก
เป็นโชว์ข้างรักจะว่าข้างรักก็ไม่ใช่แต่ว่ามาในแนวแซ่บๆเผ็ดๆแบบว่ามันๆหน่อยเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของแต่ละตัวเองใช่ไหมฮะก็ของผมกับย่าก็จะเป็นแบบแนวแบบ บิวอัพและบิวอัพก่อนจะไปถึง part สุดท้ายของ half time ครึ่งหลังอะไรเงี้ยครับ
จริงๆนั่นคือต้องซ้อมหรือว่ามันมาจาก inner
ด้วยความที่ว่าทั้งคู่ทำงานเยอะมากครับเราก็เลยมีเวลาซ้อมเมื่อวานนี้
วันเดียว
วันเดียวครับวันเดียวแต่จริงๆทุกคนไม่รู้หรอกครับว่าท่าไหนคือท่าซ้อมท่าไหนคือท่าแบบ คิดเอาสดๆบนเวทีตอนนั้นเลยก็มีอะไรเงี้ย
มีบอกได้ไหมว่าตรงไหนจะได้กลับย้อนดูกลับไปดู
ยังงงกับตัวเองอยู่เหมือนกันครับว่าทำอะไรลงไปเมื่อกี้นี้ว่ามันเกิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยครับ
เออ จริงๆถ้าสดๆนี่เราต้องมีส่งซิกกันไหมว่าน้องย่ามาทางนี้เดี๋ยวพี่แบนไปทางนั้น
มองกันตลอด ขึ้นเวทีตรงไหนนะ
อ้าว
เพลงท่อนไหนนะอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ แต่เมื่อกี้พี่ดูจอพี่นึกว่าส่งสายตาหวานกันไม่ใช่คือ
เอามา
เลิกละ
ไกด์กันอยู่ไกด์กันอยู่ อะไรอย่างนั้น
ค่ะ แต่ว่าความเซ็กซี่เนาะไม่สามารถละสายตาทั้งคู่เอาพี่แบร์กับพี่แบร์มาสัมภาษณ์คือชุดนี้ยังไงบ้างคะ
ชุดนี้ก็พี่ประกาศก็ตัดพี่ประกาศทำโชว์ฮะทำชุดทั้งหมดครับผมก็ชุดนี้ก็ โชว์เซ็กซี่หน่อยให้สมกับเพลงที่เราร้องไปอะไรเงี้ยครับผม
มัน ฟาดลึกสุดเลยมั้งตั้งแต่รู้จักณเดชน์มา
ถูกต้องครับน่าจะเป็นวันลึกแล้วโชว์สะดือมาเบาเบาๆด้วย
เขินไหมคะเพราะปกติเราไม่ค่อยเห็น
ก็อดอาหารตั้งแต่เช้าแล้วครับไม่กินข้าวเลย
แต่
ไปถึงฟิตหุ่นมาด้วยไหมคะ
นี่ไปซุ่มมา
54ปีช่อง3ก็ต้องจัดให้เขานอนเต็มที่เลย
ใช่ครับใช่ก็ถือว่าเป็นงานที่ แฟนคลับช่อง3รอกันเพราะว่าหนึ่งก็คืออยากดูโชว์อยากดูงานฟุตบอลที่นักแสดงมาเตะด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นสีสันประจำปีนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าเป็นงานที่เลี้ยงขอบคุณให้กับแฟนๆช่อง3ที่ดูแลด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
แสดงว่าเมื่อกี้เราก็ทำตรงธีมก็คือคำว่าข้างรักเลย
ข้างรักเลยเต็มที่
ข้างรักเบอร์ไหนคะ
ฮะ
คู่เราข้างรักเบอร์ไหนคะ
Miracle of Love เราแบบข้างรักแบบแซ่บๆแล้วกันครับ ก็ดูจาก
แล้ว
สู้คู่เพื่อนไม่ได้
เมื่อกี้คู่เพื่อนคู่อเล็กกับโบแล้วก็คู่หมากกับคิม
มากับคิมเนี่ย
เราดู
เขาแบบ แนวเทพนิยายไง โบกับพี่อเล็กก็แนวแบบ
อเล็ก ป่ากันไป
แบบสนุกสนานอะไรเงี้ยเราก็มาแบบแนวแบบฉีกๆแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ย
แต่ว่า international มากเลยเนาะ
อืม
น่าจะถึง
ห้องเนื้อใหญ่เลยครับทุกเช้า
แต่น้องญาญ่าก็คืออาการเสียงเยอะมากแบบหลายคนเป็นห่วงมันร้อนอ่ะ
ดีขึ้นหรือยังน้อง
เสียงน้องดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วแล้วก็แต่ว่ายังมีไอบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไอมากๆทีนี้เขาก็เจ็บซี่โครงเพราะว่าไอเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็แบบน่าจะเป็นกระบังลมอะไรพวกนี้อักเสบอะไรเงี้ยครับ
ได้พาน้องไปหา
คุณหมอบอกอย่างสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ
จริงๆอเล็กตกใจไหมตอนแรกที่ได้ยินเสียงอะ
นอนได้เยอะ ก็ตกใจครับตกใจเพราะว่าหลังจากที่เขากลับมาจากฝรั่งเศสแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาไม่สบายอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่มันไม่ใช่โควิดอะไรเงี้ยแต่มันน่าจะเป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็น
ณเดชน์อะ อากาศ
ไข้หวัดลงคอหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วก็เมื่อวานเนาะที่ยกเค้กมาหรือเปล่าคะที่เซอร์ไพรส์โอ้ย
วันเกิดน้องด้วยเซอร์ไพรส์
กลางสนามบอล
อ๋อจริงๆจริงๆก็
ย้อนหลัง
เซอร์ไพรส์ไปแล้วครับที่วันก่อนวันเกิดเขาเพราะว่าผมมีงานไปต่างจังหวัดแต่ว่าเมื่อวานก็เป็นทางทีมงานกับพี่ก้องกับทางคุณสมรักพี่ดิวครับที่อยากจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเพราะว่าเป็นเดือนเดียวกันกับพี่หมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบเซอร์ไพรส์กันนิดหน่อยน่ารักดีครับน่ารักดี
จุดเทียน จุดเทียนติดไหมสรุปมันจุดเทียนติดไหม
จุดติดจุดติดจุดติดเพราะลมมันแรงมากครับเมื่อวาน
เออ เออ
แล้วตอนนั้นจริงมีของขวัญอะไรให้น้องไหมคะ
ฮะ
มีของขวัญอะไรพิเศษให้น้องไหมคะปีนี้
มีครับมีก็เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือเขา request มาอย่างเงี้ยหรอ
ก็เขาเคยบอกว่าแบบเขาแบบ ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยว่าแบบ เออแบบอันนี้มันน่าจะใช้ดีนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเออซื้อให้หน่อยหรือว่าอยากได้อะไรนะครับเราก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยวแบบวันเกิดก็ซื้ออันนี้ให้ละกันเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างเขาก็มีหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ
พี่ถามนี่คบกันนานๆแล้วมันยากไหมกับการซื้อของขวัญวันเกิดให้
แต่ละอย่าง
ยากสิยากยากยาก
อันนี้ก็คบมานานซื้อเครื่องทำความสะอาดให้นี่งงนะ
10ปี 10 ต้องของ10อย่าง
เออ มันงงนะ
ไม่มันเป็นเครื่องอัดไอน้ำแบบ
เออ
ทำความสะอาดพวก คือไม่ได้จะใช้เขาเป็นแม่บ้านนะหมายถึงว่าไม่ได้จะคิดว่าน้องแบบเออแบบอนาคตต้องเป็นแม่บ้านหรือว่าแบบเออแต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำความสะอาดบ้านเองอะไรเงี้ยเขาก็ชอบอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่า
คิดว่าแล้วนะ
เออเขาก็มีความแบบ
ไม่ทำไมไม่เด็กที่พูดตรงนี้
รักบ้านเขาดูแลแบบความสะอาดในบ้านเขาตลอดอย่างเงี้ยผมว่า
เออ
ก็เหมาะสมกับเขาดีอะไรเงี้ยครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ขออนุญาตถาม
พอเขาให้แล้วเขาถูกใจไหมตอนเห็นว่าแบบแกะมาแล้วเป็นของที่เราให้
ก็เขาก็ดีใจครับดีใจครับ
ไม่พี่ย้อนถามว่าตอนที่เขาไปกินข้าวรวมกันที่มีหมากกับคิมด้วยหลายคนเลยตั้งคำถามว่า
ไม่ได้ไป
แม่ไปไหน
เออในรูปรวมไม่มีเราไง
ไม่ได้ไปครับ
หลายคนถามว่าอ้าวณเดชน์หายไปไหนเป็นคำถามในโลกโซเชียลมาก
ผมน่าจะถ่ายละครหรือไม่ก็ถ่ายหนังอยู่ต่างจังหวัดนะครับใช่ใช่ครับ
เออ
แต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าแต่มีฉลองกันก่อนคือวันนั้นเลย
ใช่ ก็ คืนนั้นกลับไปก็ถือเค้กไปเซอร์ไพรส์น้องครับ
ณเดชน์ตกใจมากคนถามว่าเราหายไปไหนหลายคนก็ตั้งคำถามคิดไปเอง
ครับครับก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าแบบเราไม่ว่างอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเออไม่ได้ไปกิน lunch ด้วยนะเพราะว่าแบบติดถ่ายหนังอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วแบบ เดี๋ยวจะไปหาอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าแบร์ก็คือรักรักย่าเหมือนเดิมเนาะ
เอ้ย
ครับผม
เพราะว่าแฟนคลับเป็นห่วงอะไรอย่างนี้ไม่
รักมากกว่าเดิม
อ๋อ
เห็นมา ตรงนั้นแหละแค่นั้นแหละ
ครับครับ ครับเหมือนเดิมครับผม
อ๋อเหรอ
คำอวยพรปีนี้ค่อนข้างหวานมาก
ฮะ
คำอวยพรในอินสตาแกรม
ครับผม คือเขาทำงานหนักมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ เราเองพอได้มีโอกาสได้ทำงานหนักๆเหมือนกันก็เลยแบบรู้สึกว่า แบบเขาเป็นคนที่อดทนแล้วก็แข็งแรงมากๆอะไรเงี้ยครับทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ รู้สึกภูมิใจในตัวเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ เรารู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเขาหมดโปรเจกต์หลายๆอย่างไปในปีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอยากให้เขาได้แบบมีเวลาพักผ่อนมีเวลาเที่ยวอะไรเงี้ยของเขาอะไรเงี้ยหรือว่า
เขาสวยขึ้นทุกวันตามที่เราพูด
อ๋อใช่แน่นอนแน่นอนเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาสวยขึ้นทุกวัน
แสดงว่านี่ก็เป็นการอวยพรสุดท้ายของการเป็นแฟนกัน
โอ้ย
ในฐานะแฟน
<laughs>
หรือได้ปีหน้าอีกปีหนึ่ง
ผ่านทุกเทศกาล
หรือได้ปีหน้าอีกปีหนึ่ง
จะเอาทุกเทศกาลตั้งแต่วาเลนไทน์จนวันเกิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวอูมาเดี๋ยวอูมาอูมาอูมา
ไปคิม
เหมือนกันเรื่องของขวัญกับอวยพรกันทุกปีก็ยากยากเหมือนกันพอๆกัน
อ่า อ่า
แต่ว่ามันไม่ใช่การอวยพรครั้งสุดท้ายในฐานะแฟน
ไม่ไม่ไม่
ยังปีหน้าได้อีกปีหนึ่ง
ยังครับยังตอนนี้ก็เราจริงๆเราก็เลื่อนไปยังไม่มีกำหนดครับ ใช่ครับ
โอเคไปขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคครับ พี่เนยพี่อยาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่จะถ่ายรูป จะถ่ายรูปต้องถ่ายก่อน
ซับหน้าอกพี่แบร์ก่อน
เอ้าสวัสดีครับพี่บุ้งสบายดีนะฮะ
โอ้นะคะ ยืนมองแล้วเด็กอยู่
ยังเหมือนเดิมเลยอ่ะไม่แก่เลยพี่บุ้งอ่ะ
แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงโทรศัพท์อยู่นู่น
ย้ายไปดิย้ายไปย้ายไป
จะย้ายไปฝั่งนู้นเหรอ ไม่แต่โทรศัพท์อยู่ฝั่งนู้น
โอ้ยสูง
ณเดชน์เลยณเดชน์ณเดชน์เออ
ขอบคุณครับ